อยู่จังหวัดอะไร
ฮัลโหลครับสวัสดีครับอาจารย์แม่
อยู่จังหวัดอะไรลูก
จังหวัดนครศรีครับผม
เป็นยังไง
จังหวัดนครศรี
มีมีภาวะยังไง
ธรรมราชครับผม
วันนี้จะปรึกษาเรื่องอะไรลูก
เรื่ององค์ครับผม
เรื่ององค์ วันนี้
ได้ครับผม
เห็นได้นะ ยินดีนะ อ่ะ
ครับผม สาธุ
สาธุ
เขาหลอกให้ผมไปรับขันแล้วก็หลอกว่าผมมีองค์นั้นเลยผมโดนทำคุณใส่เต็มเลยครับ
มีอาการยังไง
มีเหมือนอะไรวิ่งอยู่ในท้องครับผม
แล้วหายหรือยัง
หายหายหายแล้วครับผม
มีอะไรวิ่งอยู่ในท้องแล้วเป็นนานไหมลูก เป็นนานไหม
นานครับผม
กี่เดือน กี่วัน
ประมาณ ประมาณห้าห้าหกเดือนได้ครับผม
ห้าหกเดือนแล้วถึงจะหาย ทำอย่างไรถึงหาย
ครับผม
เป็นวิทยาทานหน่อย
ผมไปให้พระที่วัด ผมไปให้พระที่วัดแก้ให้ครับผม
อ๋อ ไปให้พระที่วัดทำให้ อ่า แล้วหลังจากนั้นก็คือว่าเรารับขันแล้ว แล้วเราก็ไม่ได้บูชาไม่ได้อะไรเลย ขันก็เอาไปจำเริญ พระก็ไปให้พระไปทำให้หมดแล้วใช่ไหม อ่า
ใช่ครับผม
แล้วตอนที่ที่ไปรับขันนะรับองค์ได้ไหม มีอาการสั่น มีอาการรับรู้อะไรได้ไหม
ไม่รับรู้อะไรครับเงียบกริบเลยครับ
เงียบกริบเลย แล้วจากการที่ได้ดูติดตามอาจารย์แม่จาก
ใช่ครับผม
ติ๊กต็อก ใช่ไหมลูก
ใช่ครับผม
ดูแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
เชื่อความความศรัทธาครับผม
มีความเชื่อศรัทธา แล้วลูกได้ศรัทธาบูชาองค์เทพเทวาองค์ใด เป็นความเรียกว่าศรัทธาเฉพาะตน
ตอนนี้
ที่ศรัทธาอยู่อ่ะ ตอนเนี้ย
ที่ศรัทธาอยู่คือความรู้สึกผมคือ องค์พระลักษณ์ครับผม
พระลักษณ์
ใช่ครับผม
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวอาจารย์แม่จะบอกนะว่าลูกมีองค์ใดนะ แล้วก็ลูกต้องปฏิบัติตนอย่างไร เพื่อที่จะได้เปิดทางนะลูก